สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เรามาพูดถึงรู้เท่าทันเพื่อการทำงานเป็นทีม บุคลิกภาพเป็นลักษณะของแต่ละบุคคลในด้านต่างๆ ทั้งภายนอกและภายใน เป็นส่วนสำคัญของมนุษย์ในการที่จะช่วยส่งเสริมหรือขัดขวางความสำเร็จในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียน การทำงาน การเข้าสังคม ดังนั้นบุคลิกภาพจึงเป็นปัจจัยที่สำคัญปัจจัยหนึ่ง ที่ส่งผลและเกี่ยวข้องกับการประสบความสำเร็จ หากมองด้านการทำงาน การรู้จักลักษณะบุคลิกภาพของเพื่อนร่วมงาน จะทำให้เรารู้จักจุดเด่น และเข้าใจบุคลิกภาพของเพื่อนร่วมงาน เพื่อการปรับตัวสำหรับการทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ คลิปนี้จึงขอนำเสนอกลุ่มบุคลิกภาพตามแบบของ ดี ไอ เอส ซี Model ซึ่งได้แบ่งกลุ่มบุคลิกภาพออกเป็นกลุ่มต่างๆ ดังต่อไปนี้ มนุษย์กลุ่ม D จะมีพฤติกรรมการทำงานประเภทชอบความท้าทาย ตัดสินใจอย่างรวดเร็ว มีความมั่นใจในตัวเองสูง ไม่ชอบการบังคับ หรืออยู่ในกฎเกณฑ์มากเกินไป เป็นคนเด็ดขาด และไม่ชอบงานที่เป็นระบบระเบียบขั้นตอนเยอะ แต่เป็นคนที่มีอีโก้สูง ไม่ยอมฟังใคร มองตัวเองเป็นผู้นำ มนุษย์กลุ่ม ไอ เป็นมนุษย์โลกสวย มีความคึกคัก สนุกสนาน ชอบสร้างสีสันและเข้าสังคม มีความกระตือรือร้นมาก มองโลกในแง่ดี และเป็นที่รักของทุกคน แต่เป็นคนไม่เน้นการทำงาน ปฏิเสธคนไม่เก่ง และไว้ใจคนอื่นมากเกินไป มนุษย์กลุ่ม เอส เป็นผู้รักความสงบ พฤติกรรมนิ่งสงบ สยบความเคลื่อนไหว ใจเย็น เป็นผู้รับฟังที่ดี เสมอต้นเสมอปลาย ยืดหยุ่นได้ตามสถานการณ์ มีไหวพริบ ชอบความเป็นขั้นเป็นตอนของการทำงาน แต่เป็นคนชอบอยู่ใน safe zone ไม่ชอบความขัดแย้ง ไม่ชอบความเปลี่ยนแปลงกระทันหัน ยึดติดกับอะไรเดิมๆ มนุษย์กลุ่ม C มีนิสัยเหมือนนักวางแผน ทำอะไรต้องวางแผนเสมอ ทำงานเป็นขั้นเป็นตอน มีความรอบคอบ ช่างสังเกต ชอบอะไรที่ซับซ้อน และทุกอย่างต้องเป๊ะ คิดล่วงหน้าเพื่อประเมินความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น และชอบวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ แต่อาจจะโดนมองว่าจู้จี้จุกจิกเกินไป และอาจพลาดโอกาสดีๆ จากการวางแผนอย่างละเอียดทุกกระเบียดนิ้ว เราสามารถนำ ดี ไอ เอส ซี Model ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ อย่างเป็นรูปธรรมในองค์กรได้หลายอย่าง เพิ่มศักยภาพ พัฒนาประสิทธิภาพของบุคลากร รู้จุดแข็งของพนักงาน และสามารถดึงมาใช้งานได้มากขึ้น ตรงไหนที่เป็นจุดอ่อนก็ควรหลีกเลี่ยง เพื่อสัมพันธภาพในการทำงานที่ดี ลดปัญหาความขัดแย้ง สร้างบรรยากาศทำงานเป็นทีม เพราะเมื่อทุกคนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ก็จะเข้าใจกันได้มากขึ้น เพิ่มคุณภาพในการบริหารงาน สำหรับเจ้านายที่รู้จักใช้โมเดลนี้ จะทำให้เข้าใจลูกน้อง และบริหารงานในองค์กรได้มีคุณภาพมากขึ้น แล้วคุณล่ะ เป็นคนกลุ่มไหน และเพื่อนร่วมงานคุณเป็นคนกลุ่มไหนกันบ้าง แม้จะแตกต่างกันแค่ไหน เราก็ทำงานร่วมกันได้ เพราะเราเข้าใจกันค่ะ